สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ที่งานวาเลนไทน์เกมแห่งความรักนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะมีความสนุกมากมายให้ทุกคนได้ชมเลยค่ะ และวันนี้จะมีฐานอะไรบ้างมาดูกันได้เลยค่ะ และนี่ก็คือเกมแรกของเราค่ะ ก็คือเกม Formula Hmong นั่นเองค่ะ เกม Formula Hmong เป็นยังไงคะน้องวสันต์
ครับผมเกม Formula Hmong นะครับเป็นเกมการละเล่นดั้งเดิมของชาวม้งนะครับ ซึ่งเล่นกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษมาแล้วนะครับ ซึ่งใช้รถที่ทำมาจากไม้ ซึ่งจะแข่งขันโดยการประชันความเร็วกันครับ
ค่ะและเกมจะเป็นยังไงตามพวกเรามาดูกันได้เลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ฐานเกมนะคะ
ใช่แล้วค่ะ จะเป็นยังไงตามพวกเรามาได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือฐานเกมของเรานั่นเองค่ะ
เกมอะไรกันบ้างคะ
อันนี้กำลังเล่นเกมอะไรอยู่คะ
อันนี้เป็นเกมดิกซิตค่ะ วันนี้พวกหนูก็เล่นครั้งแรกพวกหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน กำลังฝึกเล่นอยู่
อันนี้เล่นมานานหรือยังคะ
อันนี้เพิ่งเล่นครั้งแรก
อ๋อ แล้วสนุกไหมคะ
สนุก
โอ้ เยี่ยมเลยค่ะ
และนี่ก็คือบูธ Hmong Street ค่ะ
ค่ะ แล้วก็บูธของเรานะคะ มีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารเบเกอรี่มากมายเลยค่ะ จะมีบูธอะไรบ้าง ตามพวกเรามาดูได้เลยค่ะ และที่เห็นข้างหลังของพวกเรานะคะ ก็คือเวทีที่จะใช้แสดงงานในตอนเย็นนั่นเองค่ะ เชิญชวนเพื่อนๆเนี่ยมาเที่ยวได้แล้วก็มาสนุกในงานได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือฐานยิงปืนอัดลมนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงตามพวกเรามาดูเลยค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
และนี่ก็คือกิจกรรมจักควินของเราค่ะ
ซึ่งเราก็จะมีพี่ๆมาสอนด้วยนะคะ จะเป็นยังไงตามมาดูกันได้เลยค่ะ
และกิจกรรมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดตอนนี้ของเรานะคะ คือการชกมวยค่ะ
ใช่แล้วนั่นเองค่ะ มาดูบรรยากาศในงานกันนะคะ ว่าชกมวยน่ะจะเป็นยังไงตามพวกเรามาเลยค่ะ
ความตั้งใจของงานนี้นะคะ คือเราก็อยากจัดงานให้กับหมู่บ้านนะคะ งานวันวาเลนไทน์เพื่อให้หมู่บ้านได้มีกิจกรรมเพื่อที่จะได้แสดงความรักให้กับคนที่เรารักอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็บวกกับที่เราอะค่ะอยากให้เด็กในสังกัดของเรา Hmong Cyber ค่ะ ได้แสดงศักยภาพแล้วก็ฝีมือค่ะ ก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมาโดยการเอาทั้งสองอย่างมารวมกันค่ะ งานนี้เราเตรียมกันมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ ก็ดีเลยค่ะ มีคนมา งานเยอะพอสมควรเลยค่ะ เยอะกว่าที่คาดไว้อีกค่ะ